คุณคิดว่าบริษัทอะไรที่ครอบครองเม็ดเงินในวงการโฆษณา บริษัทด้านการตลาด ไม่ใช่ บริษัทสื่อ ไม่ใช่ คำตอบคือบริษัทเทคโนโลยี Google Facebook Amazon บริษัทเทคสามรายนี้คือเจ้าผู้ครองตลาดโฆษณา เขาเรียกว่า Triopoly หรือว่าผู้เล่น สาม รายใหญ่ที่ไม่มีใครล้มได้ในตลาด ตัวเลขในปี สองพันยี่สิบ พบว่าส่วนแบ่งอุตสาหกรรมโฆษณาในสหรัฐมีผู้เล่น สาม รายนี้ครอบครองมูลค่าไปกว่าครึ่งของอุตสาหกรรม ตรวจสอบดูตัวเลขก็พบว่าตลาดโฆษณาในสหรัฐอยู่ที่ประมาณ สองแสนล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย เจ็ดจุดสอง ล้านล้านบาท มากกว่างบประมาณแผ่นดินไทย สอง ปีรวมกัน และที่บอกว่า Google Facebook Amazon ครอบครองตลาดไปมากกว่าครึ่ง นั่นก็เป็นเพราะว่าเพียงแค่ สาม บริษัทนี้ก็ทำรายได้จากโฆษณาไปแล้วแสนล้านดอลลาร์ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือ สาม รายนี้ทำรายได้จากโฆษณาในสหรัฐรวมกัน พอๆกับงบประมาณแผ่นดินไทย หนึ่ง ปี ซึ่งนั่นมันก็คือภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมเราก็คิดว่าอืมโหดร้ายแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราไปดูเฉพาะวงการโฆษณาดิจิตอลแบบเน้นๆเลยเนี่ย อันนี้หนักกว่าเดิม ในปี สองพันสิบเก้า บริษัทเทค สาม รายนี้ครอบครองตลาดโฆษณาดิจิตอลไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในปี สองพันยี่สิบ ครอบครองตลาดโฆษณาดิจิตอลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆ ยิ่งอยู่นานยิ่งกินรวบ รายเล็กรายน้อยตายเรียบแต่เพียงแค่ สาม บริษัททำไมถึงครอบครองตลาดได้มากขนาดนี้ หรือว่าถามอีกแบบ ทำไมบริษัทเทคถึงครอบครองวงการโฆษณาได้ คือนอกจากเทรนด์ที่ทุกอย่างมันต้องเป็น Online แล้วเนี่ย โควิดก็ถือว่าเป็นตัวเร่งที่สำคัญ ยุคที่ผู้คนออกจากบ้านไม่ได้ แต่ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป นึกภาพง่ายๆ ในอดีต เวลาเราจะทำการตลาดให้กับสินค้าสักชิ้นหนึ่ง เราต้องเข้าไปหาแพลตฟอร์ม เพื่อเชื่อมต่อตัวเองไปยังผู้บริโภค เช่นโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือว่าป้ายโฆษณาตามทางด่วน แต่ยุคนี้เนี่ยใครๆก็ต้อง Online ใครๆก็ต้องอีคอมเมิร์ซ เพราะฉะนั้นสื่อกลางที่มีอิทธิพลอย่างสูงก็คือ Internet เรารู้กันอยู่แล้วว่า Google มีระบบ Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรารู้กันอยู่แล้วว่า Facebook มีโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเราก็รู้ว่า Amazon เป็น e-commerce ที่ใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของโลก บริษัทเทคเหล่านี้จึงกลายเป็นพื้นที่ชั้นดีในการโฆษณา ซื้อ ad เข้าไปยิงหน้าเว็บ boost post เข้าไป target ลูกค้าแบบเฉพาะเจาะจง จ่ายเงินเพื่อให้สินค้าหรือว่าบริการของเราไปอยู่หน้าแรกของการค้นหา ซึ่งการทำแบบนี้ในวงการธุรกิจเขาเรียกว่า ดี ที ซี หรือว่า Direct to Consumer คือคนขายของทำการตลาดได้เองผ่านแพลตฟอร์มเลย ไม่ต้องผ่านคนกลาง เพราะฉะนั้นบริษัทเทคเหล่านี้เขาเลยมีข้อมูลมหาศาล และเขาก็ได้เปรียบมากๆ ถ้าถามง่ายๆว่าอะไรคือคำค้นหายอดฮิตของวันนี้ หรือว่าอะไรคือสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดในวันนี้ คุณคิดว่านักการตลาดจะเชื่อใคร ระหว่างสื่อโทรทัศน์กับ Google ทีนี้ตัดกลับมาที่ไทย วงการโฆษณาไทยก็มีแนวโน้มที่คล้ายๆกัน ไม่ต่างจากระดับโลก ข้อมูลจากสมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยบอกเราว่า ปัจจุบันเม็ดเงินในสื่อใหม่ที่เป็นดิจิตอลเทียบเท่าสื่อหลักอย่างโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์วิทยุ แล้วก็สื่อนอกบ้านอย่างพวกป้ายทั้งหลายได้แล้ว และจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าดูเฉพาะสื่อดิจิตอลเราจะพบว่า Facebook กับ YouTube ซึ่ง YouTube ก็เจ้าของคือ Google อะนะครอบครองตลาดโฆษณาดิจิตอลไทยไปแล้วกว่าครึ่ง บริษัทเทคครองตลาดอีกแล้ว ถึงที่สุดเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้อย่างหนึ่งว่า หัวใจของการโฆษณาคือการเข้าถึงลูกค้า ส่วนการจะเข้าถึงลูกค้าได้ดีต้องใช้ข้อมูล และแน่นอนบริษัทเทคมีข้อมูลมหาศาล เพราะฉะนั้นเขายิ่งรู้จักลูกค้าดีเท่าไหร่ โอกาสที่จะขายของทำเงินทำโฆษณาก็มีมากเท่านั้น ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจว่าทำไมบริษัทเทคถึงครองวงการโฆษณา